จะได้ขึ้นกับเวทีกับศิลปินญี่ปุ่น
ครับดีใจครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากด้วยนะครับที่ได้ มาร่วมร้องเพลงนะครับบนเวทีที่มีแบบว่าชาวต่างชาติด้วยอะไรอย่างนี้ก็ไม่เคยแบบว่าร้องเพลงกับชาวต่างชาติมาก่อนเป็นญี่ปุ่นเนาะวันนี้ใช่ก็ได้พูดคุยกันหลังเวทีก็แบบก็บอกเขาว่าเนี่ยเราเคยไปเที่ยวบ้านเขานะอะไรเงี้ยครับอืมเขาก็ น่ารักน่ารักดีเขาเป็นแบบว่ากันเองมากอะไรเงี้ยครับเรียกไปถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างงี้ครับอืม
ตื่นเต้นยังไงไหมคะต้องแบบเฮ้ยมาเล่นในบ้านเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเพราะว่าอย่างอย่างวันนี้คือเป็นงานที่เป็นคอนเสิร์ตที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ตัวริทเองก็อาจจะแบบมีเวลาเตรียมตัวจะน้อยหน่อยนะครับแล้วก็แต่ว่าก็อยากจะโชว์ให้เต็มที่นะครับเมื่อกี้ก็ได้ดูแบบทางญี่ปุ่นเขาซ้อมเขาแบบว่าเฮ้ยท่าเธอเขาเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ยเออเขาร้องเลิ้งแบบไม่มีหลุดเลยอะไรอย่างเงี้ยเขา
อย่างเราก็หายไปจับมีดผ่าตัดกลับมาจับไมค์เป็นยังไง
เขา ก็ส่วนใหญ่ไปฝึกทางด้านนั้นมากกว่าตอนนี้ทางด้านนี้ก็แบบเมื่อกี้มาแบบทวนทวนท่าเอ้ยบางท่าก็เฮ้ยลืมบ้างอะไรบ้างใช่ครับแต่ก็แบบฟื้นขึ้นมาเพื่องานนี้ใช่ครับ
ค่ะไม่
เซอร์ไพรส์นะครับก็วันนี้ก็เป็นเราไปทำเป็นโชว์ใหม่ขึ้นมาให้แฟนๆได้ดูกันใช่ครับเพราะว่าบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแนวธีมสนุกสนานธีมปาร์ตี้เป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่า ให้ทุกคนมาสนุกกันลิก็เลยเตรียมเพลงแบบว่าทำเป็นเพลงใหม่ arrange ใหม่ขึ้นมาให้ทุกคนได้ฟังกันได้เต้นกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้เรื่องเรียนเป็นยังไงบ้าง
เรื่องเรียนแหละฮะก็หนักขึ้นทุกวัน <laughs> นะครับนับวันยิ่งหนักขึ้นนะครับก็ก็ ก็ก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับก็ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือก็เริ่มอยู่ตัวแล้วเริ่มแบบไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ครับ
เห็นว่าได้ลองผ่าคลอดแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อไม่ใช่ผ่าคลอดนะครับเป็นการคลอดธรรมชาติคือการคลอดการทำคลอดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหัตถการที่ที่ แพทย์ทุกคนจะต้องทำเป็นเพราะว่ามันเป็นเป็นเรื่องฉุกเฉินที่เราจะต้องช่วยให้ได้อะไรเงี้ยครับ
ตื่นเต้นขนาดไหนครับรีทำคลอดครั้งแรก
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าคือจริงๆอ่ะก่อนหน้าที่จะมาได้ทำจริงๆเนี่ยก็คือต้องผ่านการสอบทฤษฎีก่อนนะทฤษฎีเสร็จก็มาสอบปฏิบัติต่อสอบปฏิบัติในหุ่นนะฮะไม่ใช่ในคนเสร็จปุ๊บก็ต้องมา observe ในคนต่อว่าแบบเออทำจริงๆทำยังไงอะไรเงี้ยกว่าจะได้มาลงมือทำจริงก็แบบหลายครั้งมากแล้วพอได้ทำด้วยตัวเองก็แบบว่าก็จะตื่นเต้นแต่ก็มีอาจารย์คอยควบคุมอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
ได้เห็นน้องที่แบบเรามากับมือเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็ ก็มันก็มันก็ภูมิใจฮะภูมิใจแบบว่าคือเหมือนกับสิ่งที่เราเรียนมาอะไรเงี้ยเราได้มาช่วยให้เด็กคนนึงเนี่ยเกิดมาได้อย่างปลอดภัยแล้วเขาก็แบบว่าเออแบบไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยครับก็ยินดีกับเขาด้วยเพราะว่าเด็กหนึ่งคนเกิดมาเนี่ยต้องมารอลุ้นอีกว่าเขาจะมีปัญหาอะไรไหมเขาจะหายใจดีไหมหัวใจเขาจะเต้นปกติไหมหรือว่าเขาจะอยู่รอดได้ไหมอะไรเงี้ยมันต้องมาลุ้นอีกไงแล้วแล้วเราทำคลอดมาแล้วมันเออปกติดีเขาเด็กเขาปลอดภัยคุณแม่เขาปลอดภัยแล้วคุณแม่เขา happy อะไรเงี้ยก็ทำให้เรามีความสุขครับ
ตอนนี้ทำคลอดไปได้กี่คนยังไงแล้วบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็ ประมาณน่าจะเกือบเกือบสิบมั้งครับก็ใช่ครับแต่ว่าก็คือช่วยช่วยกันทำกับพี่ๆพยาบาลแล้วก็อาจารย์อะไรเงี้ยครับอืม
ก็คือยังไม่ได้แบบฉายเดี่ยวคนเดียว
ใช้เดี่ยวก็ก็คือทำแล้วแต่ว่าก็คือต้องมีคนคุมเพราะว่าตอนนี้เรายังยังเด็กอยู่ใช่ครับอืม
มือไม้ยังสั่นอยู่ไหมครับ
ครับ
มือไม้ยังสั่นอยู่ไหม
แรกๆอะสั่นแต่หลังๆก็คือเริ่มเริ่มเริ่มแบบคล่องแล้วก็อาจจะแบบว่าสั่นน้อยลงนิดนึงอะไรเงี้ยครับอืม
ก่อนหน้านี้เหมือนมีรูปที่เราถ่ายลงไปแล้วมีแบบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะว่า
อ๋อก็ก็ใช่ครับก็คือเหมือนกับว่าอ่าอาจจะดูไม่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่กับการที่อ่าเป็นหมอแล้วถ่ายรูปกับอ่าคนไข้ลงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆคือมันก็มีรายละเอียดเบื้องลึกอยู่ก็ก็คือแบบได้ขออนุญาตคุณแม่แล้วแล้วคุณแม่ก็โพสต์รูปลง Facebook เองด้วยก็คือทุกคน happy กันในวันนั้นคือลิเห็นว่าเป็นเป็นบรรยากาศ happy ดีแล้วก็ไม่น่าจะมีเรื่องซีเรียสอะไรแล้วก็เด็กเกิดมาปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มีโรคอะไรติดตัวมานะแล้วก็ชื่อที่ตั้งก็คือเป็นชื่อที่แบบตั้งเป็นชั่วคราวก่อนอะไรเงี้ยใช่ครับเพื่อให้เพื่อให้แบบไม่หลงเด็กกันเฉยๆอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรก็ได้ปรึกษากับอาจารย์แล้วก็เลยว่าเออถ้างั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลบรูปออกเนาะอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยบอกให้ลบรูปออกเฉยๆก็
อ่า
นอกนอกจากทำคลอดแล้วต้องฝึกแบบอะไรยังไงอีกไหมคะ
ตอนนี้ลิก็คือลิจะวนไปเรื่อยๆมันจะเป็นบล็อกอะครับแบบตอนแรกเมื่อที่ผ่านมาคืออ่าสูสูติสูติศาสตร์สูติกรรมอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาอยู่อายุรศาสตร์ตอนนี้คือจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ ดูแลคนไข้แบบใช้ยาในการรักษาอะไรเงี้ยครับก็เป็นโรคต่างๆแทบจะแทบจะทุกโรคที่มีบนโลกในนี้ <laughs> เราต้องวินิจฉัยให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็
เหนื่อยกว่าเดิมไหมลิ
เหนื่อยครับเพราะว่าบล็อกนี้มันยากก็เนื้อหามันเยอะ
ตอนนี้วิญญาณความเป็นหมอมาอยู่ในตัวเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อยู่แล้วครับอยู่แล้วเพราะว่าคือบล็อกนี้เป็นบล็อกแรกที่รู้สึกว่า เป็นหมอมากที่สุดด้วยเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งคือได้ช่วยชีวิตคนแบบบางก็ได้ขึ้นปั๊มหัวใจเขาได้ได้ เหมือนยื้อชีวิตเขาไว้อะไรเงี้ยครับหลายๆคนแล้วก็ได้ได้ช่วยให้เขาแบบว่าหายจากโรคโดยที่แบบไม่ต้องเข้าผ่าตัดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มันก็เข้าเข้าใกล้ความเป็นหมอมากขึ้นทุกๆวันทุกๆวัน
หลังจากนี้เหลืออีกกี่ปีแล้วจะจบงาน
อีกสองปีกว่าครับสองปีนิดๆใช่ครับอืม
อันนี้ยังต้อง
ยังตอบไม่ได้ครับว่าว่าเรียนจบแล้วจะยังมาทำงานหรือว่าจะจะเรียนต่อไปเลยหรือยังไงก็ต้องก็ต้องรอดูก่อนว่าเออเวลามันจะเหมาะสมยังไงเพราะลิก็ลิก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่าว่าว่าแบบว่าเอ่อพอมาถึงปุ๊บงานมันจะฟิตพอดีเวลาเลยไหมหรือว่าหรือว่าเรียนแล้วมันจะมีช่องว่างขนาดไหนลิก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอืม
หรือว่าจะมีช่วงปิดเทอมมา
ต้องมีต้อง ต้องมีเรียนเฉพาะทางต่อนี้ไหมลิ
จริงเอ่อเรื่องเรียนเฉพาะทางมันแล้วแต่บุคคลว่าใครอยากต่ออะไรหรือว่าไม่ต่อก็ได้นะครับก็แล้วแต่คนแต่ว่าก็อย่างที่บอกต้องมาคิดอีกทีหนึ่งก่อนว่าจะต่อไหมหรือว่าจะทำงานก่อนหรือยังไงครับ
เสียดายโอกาสไหมคะเพราะน้อยคนที่จะแบบก้าวเข้ามาแล้วแบบมีชื่อเสียงอะไรได้ขนาด
อ๋อเสียดายไหมล่ะครับตอนแรกลิก็นึกเสียดายแต่ตอนนี้ลิก็ไม่ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่แล้วเพราะว่าลิว่าลิโชคดีด้วยซ้ำที่ได้ทำสองอย่างได้เป็นหมอด้วยได้เป็น นักร้องด้วยนักแสดงด้วยซึ่ง มันก็เหนื่อยกว่าคนอื่นอยู่นะครับเพราะว่าทั้งสองงานมันแบบมันเหนื่อยคนละด้านกันอะมันเหนื่อยคนละด้านกันแล้วแบบแต่เราทำทั้งสองอย่างมันก็เลยแบบเหนื่อยขึ้นเป็นสองเท่าแต่มันก็ดีใจที่แบบเออเราได้มีโอกาสทำทั้งสองอย่างเงี้ยครับอืม
หรือว่าช่วงปิดเทอมมีงานอะไรอย่างนี้ไปรอหรือยัง
ปิดเทอมนี้ก็เตรียมตัวแล้วครับก็คือ เอาตารางตารางงานไว้แล้วเอ้ยไม่ใช่ตารางงานหมายถึงตารางเวลา
เออ งานเออ
ว่างว่าว่างช่วงนี้ช่วงนี้นะแล้วก็กำลัง plan แล้วตอนนี้ว่าจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวถ้าเกิดรู้ว่าทำจะจะมีอะไรตอนปิดเทอมเดี๋ยวมาบอกกันครับ
เออแต่ว่ายังไงก็คือยังไม่ทิ้งแฟนคลับแน่ๆ
ยังไม่ทิ้งแน่ๆครับถ้างั้นวันนี้ไม่ลงมาหรอก
เอ
<laughs> เพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งลาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวต้องนั่งรถตู้กลับอีกเหมือนเดิมตาม
อ
step เดิมใช่ครับอืม